จะได้ไปคำเต้นเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้ก็เป็นวันที่7 สิงหาคมพระอาจารย์ก็ได้ลงมา
ได้
รับญาติโยมเหมือนอย่างเคยครับ
โอ้ประคำกับใกล้หมดเลย
หลังจากที่พระอาจารย์ว่าจะไม่ลงมา แต่เห็นญาติโยมมากันเยอะมากก็เลย ได้ลงมารับญาติโยม ทั้งที่ก็ไม่ค่อยสบายแล้วก็เจ็บคอครับ พระอาจารย์ก็มีความเมตตากับทุกคนครับ ลงมา หาญาติโยม เพราะว่าญาติโยมได้ตั้งใจมาแล้วก็ไม่อยากให้เสียความรู้สึกหรือว่านี่ก็เป็นสปป.ลาวครับ
เพียง
สวรรณเขตมาจากสวรรณเขตก็จะกลับพรุ่งนี้ครับ
หมด
ก็มาครั้งที่2แล้วนี่ครับ
หมดรูปประคำตัวนี้
เหลือในครั้งที่ 3
ใคร
โอ้
อย่าไปตีมันตอนนี้คอยตกใจหมด
ตื่นเบิด
เอาของใครนี่
บอกพระท่านมัน
ต่อรูปเอามานี่เลย
ผม ตีพูดครับคุณมองกันด้านวายนะครับ ครับตอนนี้เมื่อกี้นี่ก็ตกใจครับเสียง ระฆังครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ให้ตีครับถ้าจะตีก็ไปตีที่ลานพญานาคครับทุกคนก็
แตกหมดหรอวะ
นี่ก็คือข่าวข่าวเกี่ยวกับพระอาจารย์ได้
เอาแตกไปทั่วเรียว ไม่ใช่แตกหมดไหม
ให้ทุกคนรับทราบครับว่าพระอาจารย์ห้ามอะไรตรงนี้อะไรมั่ง ไม่ยัง
แต่เรา
ก็
เนาะ
บอกให้ญาติโยมเข้าไปไวๆเพราะว่า
เอาสาธุปังๆเด้อเจ้าตัวไปเด้อ
พระอาจารย์ก็จะได้ไปพักแล้วก็จะไปหาหมอครับหมอนัดบ่ายครับ
มาข้อหัวไปนะ ข้อหัว
ก็จะเดินทางไปที่
เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีเปิดดวงมาเฮงเปิดดวงมหารวยแก้ดวงตกแก้ดวงสวยแก้ดวงนะโมพุทธายะเอเฮงปังให้ตังไหลมาเทมานะชาริติหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยให้โชคดีร่ำรวยให้เงินไหลนองให้ทองไหลมานะชาริติเพียงอ้าวเคยมาแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรครับทุกคน
อ้าวสาธุเอาเฮงปังๆเด้อสาธุเพียงคนต่อมา
ครับตอนนี้ก็มีญาติโยมมา
รอ
จากจังหวัดเชียงใหม่ครับลูกแฝดครับ ไปย่าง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 คุณย่างย่าง ย่างไปย่างคุณย่างหาเมียให้พี่เมียพี่
ตั้งค่ายหนังสือ
พี่เมียอยู่พี่เมียอยู่พี่พี่พี่ พี่อยู่พี่อยู่พี่ อยู่นู่นอยู่นู่น
มาแต่แสนเนี่ย ขอนแก่นอีแม่เพิ่นมาแต่ขอนแก่น
มาตอนนี้เพื่อนก็อยากจะถ่ายรูปให้ครับ
มากับแฟนบ่ มาแต่แสนละแฟนเนาะ ขอนแก่นเนาะ เอาคนนึกว่าฝรั่งบ่แม่นฝรั่งเนาะ ว่าคือหน้าตาคือฝรั่งเนี่ย
สวัสดีพี่
เบอร์
แต่เบอร์หน่อยนะครับเดี๋ยวจะดีเอง แล้วทุกอย่าง
หันหน้ามาก็ได้ครับ
เอง วัดป่าดอนบ้านเถื่อนเถื่อน
ไปบนกับพ่อปู่ไว้เด้อ
บ้าน เถื่อนเกิดขึ้นตอนนี้อาจารย์กระเป๋าตังค์ครับ
อ๋อ
การกระเป๋าตังค์ บ้าน
สาธุโอ้โหนักเกียกิโลเนี่ย
ตอนนี้การกระเป๋าตังค์การรูปภาพ
ของคุณแม่
เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะถ่ายรูปให้ครับ ญาติโยมที่มาจากเชียงใหม่ครับ
แบบนี้ครับเกิดพระอาจารย์ ใช่พระอาจารย์ครับ นี่ครับมีหลวงปู่อันนี้ก็ได้พระอาจารย์ลินพระอาจารย์บุญแล้วก็หลวงปู่
หันหน้ามานะครับ
เข้าหัวมา เฮงปังๆให้เมียรักเมียหลงให้ผัวรักผัวหลงเพียง
เพราะว่าทำ
ปังๆแล้วเอาของใคร 1,000 บาท
เสียงชัด
เออ
เสียงชัดสุดเลย
ฟัง แม่ไม่ต้องฟัง
ต้องปังอยู่แล้วไม่ปังไม่ยอม
ขอพร เด้อครับ เรียบร้อย
อ้าว
มา
โอ้ลองไปด้วยอันนี้ล้างมาหรือยังเนี่ย ยังไม่ได้ล้างเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ
ปู่องค์ดำอยู่นู่น
เอา ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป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  อ่ะยิ้ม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 เอาเดี๋ยวรูป อ่ะรูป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 อ่ะยิ้มยิ้ม
นี่เลยนั่งแล้วหันมา
เอา
ไม่ไปถ่ายเลย
เอา
ให้ติดพระอาจารย์เลย
ครับ
ยังหวานในเบื้องกล้อง
เบิ้งเบิ้งได้แบบ ครับ
มันถ่ายได้ไหม กล้องอยู่ไหน
ค่ะใส่รองเท้าค่ะ
เดี๋ยวรอพระอาจารย์
สาธุ
มาฝั่งนี้ก็ได้
ครับตอนนี้ญาติโยมก็ได้ถ่ายรูปกับอาจารย์ครับคนก็มาจากสปป.ลาวมั่งมาจากเชียงใหม่มั่งนะครับ แต่ละที่ก็มา ไกลๆทั้งนั้นเลยครับ ครับ ครับครับ คุณได้ครับไปจุดธูปอยู่คุณนะครับ ลานพญานาคคุณนะครับ ตรงนี้นะแม่บูชาดอกไม้แล้วก็เข้าไปไหว้ปู่ คุณนะครับ พระอาจารย์ก็เขียนป้ายไว้ว่าห้ามถ่ายรูปครับ แต่ว่าก็ ห้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าคนก็ อยากถ่ายไปเก็บไว้เป็นที่ ระลึก
ซื้อที่ดิน
เก็บไว้ดูยามว่างอะไรประมาณนี้ไปอวดเพื่อนมั่ง
2,000ได้2 เส้น
ไปโชว์ให้คนอื่นเขา
5,000ได้5 เส้น
รู้ว่าเรามาที่วัดนี้ประมาณนี้
เส้น
เนาะก็เป็นความภูมิใจ
100 เส้น
ของญาติโยมที่มานะครับ
เขาห้ามว่าเราเป็น
นู่นครับตรงนั้นก็จะเป็นลานพญานาคก็
100 เส้นทีเดียวใส่เขาว่า
ไปจุดธูปก็จุดที่นู่นได้เลยครับ เพราะว่าพระอาจารย์แพ้ หมอก็อยากจะให้ห่างจากควันธูปเพราะว่าต้องรักษาให้หาย ก่อนครับ แต่ว่าถ้าหายแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปดมกลิ่นธูปได้อีกนะครับ เพราะว่า เคยเป็น ภูมิแพ้ของธูปแล้วเนี่ยถ้าไปโดนอีกก็จะเป็นอีกครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงหลีกห่าง
กินข้าวกินน้ำระบอจากสปปลาวเฮา
จากควันธูป ถ้าจำเป็นก็ใส่แมสอะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วสบายอกสบายใจเด้
ก็ให้ ขอเป็นกำลังใจให้กับพระอาจารย์ด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีญาติโยมมาที่นี่เยอะมาก
บุญปังๆเด้อ
ก็เยอะตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วครับตอนนี้ก็
มาจากคนละคณะเฮา
ส่วนมากก็สปป.ลาวมาเยอะมาก ที่นั่งอยู่ตรงนี้ประมาณสปป.ลาว 90% นะครับเนี่ย ที่นั่งอยู่ตรงข้างหน้าอาจารย์เนี่ย <coughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 สิงหาคม